สวัสดีครับผม Jons GixXer ครับ คลิปนี้ก็จะมาแปลงนะครับขาพักเท้า คนซ้อนครับใส่ CT 125 นะครับ อันนี้เราใช้เป็นของเวฟตัวดิสหลังนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเวฟตัวไหนนะ แต่เป็นดิสหลังอะ เราก็มาตัดตัวนี้ครับ ของเดิมจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ตัวนี้ตัวยึดขาเบรกนะครับ ของเดิมนี้เราก็ตัดออก ตัดออกก็จะเป็นรูปทรงอย่างนี้ครับ แล้วที่ต้องแปลงนะก็คือเราต้องย้ายจุด ยึดตัวนี้ครับ ยึดขาเบรกอะมาไว้ตรงนี้นะครับ แต่ขนาดอะตัวเนี้ยมันใหญ่เกินนะ เนี่ยมันก็จะมาวางอยู่ประมาณนี้ได้ วิธีของผมก็คือเดี๋ยวจะ กลึงตัวนี้ใหม่ให้เข้ากับของเดิม CT นะครับ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ครับ อัดกลึงตัวนี้ก่อนให้ได้ตัวขายึดนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปในปีเนียมอย่างนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมตัวนี้นะครับ แล้วก็อัดตัวนี้เข้าไปในนี้ แล้วก็เชื่อมรอบ เราก็จะได้ตำแหน่งยึดขาเกียร์ที่ตรงกับ CT 125 นะครับ แล้วเดี๋ยวมาแปลง พวกจุด ยึดอะไรอะสปริงตัวดีดกับของขาเบรกครับ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้ก่อน แล้วก็เชื่อม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะแปลงยังไง เสร็จแล้วจะใช้งานได้จริงไหมครับ เดี๋ยว เริ่มกันเลย โอเค เดี๋ยวไปเอาตัวเนี้ยกลึงให้เท่ากับของ CT นะครับ แล้วก็อัด แล้วก็เชื่อมตัวนี้ ผมก็จะกลึงไอตัวเศษออกไปเลยนะ ทีแรกจะอัดออกก็ กลึงออกไปเลยดีกว่า นี่ลำกลึงแกนตัวนี้ออกให้เหลือ 15 มิลครับ เพราะขาเดิมมัน 15 มิล เราจะใส่ขาเบรกของ CT เดิมนะครับ พอเรากลึงได้นะครับเดี๋ยวเรามาวัดระยะกับ เทียบกับขาจริงนะครับแล้วก็ตัดแล้วก็เจาะเสาะร่องนะครับ แล้วก็เจาะร่องละจาระบีนะครับ เดี๋ยวรอวัดกับตัวรถกับของจริงกันครับว่ามันจะระยะประมาณไหนนะ ตัวนี้เรากลึงให้เหลือ15มิลนะครับเพราะว่าขาเดิม CT มัน15มิล โอเค สไลด์รูพักเท้าสองฝั่งครับ เป็นไงบ้างวะครับ
โดนแดกเลยไอ้เหี้ย
ฮะ
132ยังโดนแดกเลย โอ้โห ไม่ได้คือจะโดนหรอก
เออ โอ้โห เดี๋ยว วันนี้เราก็ตัดครึ่งมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาเชื่อมตรงนี้
ที2 ชั่วโมงก็คือบังคับโอเลยเหรอวะ
ขากดนะครับ
3 ชั่วโมงเลยเหรอ
อันนี้เราใช้ของเดิมนะครับตัดออกแล้วก็มากลึงเป็นอลูมิเนียมใหม่นะครับแล้วก็อัดเข้าไป แล้วก็เชื่อม อย่างนี้
แต่ปกติโรงงานก็เหมือนของกูแหละ29 ถึง 1
ตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมขาเนี่ยครับขาเบรกย้ายตำแหน่งมาแล้ว เราตอนแรกมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ย้ายขึ้นมาข้างบน แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะจะเป็นตัวเกี่ยวสปริงครับ เราก็ทำการ mark ไว้แล้ว เดี๋ยวจะเชื่อม แล้วก็มีเปลี่ยนแปลงตัวนี้นะครับ ต้องสไลด์รูนะครับเนี่ย ล่างบนเพราะว่าของเวฟอะกับของที่ CT จะไม่เท่ากันของเวฟรูมันจะแคบกว่าของ CT มันจะอ้ากว่าอย่างนี้ ยาวกว่าแล้วก็สไลด์รู บนล่างนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยเติมสปริง ที่เกี่ยวสปริงตัวนี้นะครับ นี่ผมก็ได้ mark ไว้แล้ว แล้วก็จะมาเชื่อมตัวนี้ เพื่อเกี่ยวสปริงของเดิมนะครับแล้วก็เราใช้อันนี้เราแปลงแบบใช้ขาเบรกของเดิมของ CT นะครับ ฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับสล็อตรูอย่างเดียวแล้วก็กึ่งบูท ตัวนี้หนามา19มิลแต่ฝั่งซ้ายอ่ะเราจะกึ่งตัวล่างนะครับ19มิล ต่อมาอย่างนี้แต่ฝั่งขวาเราต่อตัวบนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าเราแปลงยังไง เดี๋ยวขอเชื่อมตัวนี้ก่อนแล้วกัน สวย เนี่ยมันโหน่งสีมันด้านหมดเลยเนี่ย เนี่ยมันสีมันด้านเนี่ย ดูดิเห็นนะเป็นด่างๆ แปลงหูสปริงครับ แล้วก็นี่ตัวนี้เลย ประเด็นหลักนี่ ขายึดขาเบรก แล้วก็กึ่งบูทข้างบนนะครับ เนี่ยบูทตัวนี้ บูทตัวนี้ตัวไหน สตาร์ทใช้ได้ปกติ อันนี้เกือบติดอ่ะ
สวยดีสีเทาเฮ้ยสีเนี้ยสีเดิม
สีเนี้ย อ๋อใครโทรมาวะ